สวัสดีค่ะ วันนี้การเดินทางของพุทธน้อยนะคะ มีเรื่องมากมายที่จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็สมมติชื่อเล่นไปก็แล้วกันนะคะ ไม่ได้เป็นพุทธะอะไรหรอกค่ะ แค่แบบว่ารู้สึกว่าชื่อนี้น่ารักนะคะ จริงไหมคะพี่ท็อฟฟี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ เล่าเรื่องนิดนึงนะคะ บางครั้ง การเดินทางการปฏิบัติธรรม ก็เจอเรื่องราวมากมายนะคะ สิ่งที่มองเห็นแล้วมองไม่เห็นที่มีกายหยาบแล้วก็มีกายละเอียดนะคะ มีทั้งบุญมีทั้งกรรมมีทั้งบาปก็ว่ากันไปนะคะ มีดำมีขาว มีสูงมีต่ำนะคะ มีซ้ายมีขวา มีหน้ามีหลัง มีบนมีล่าง นะคะ มีโอ้ยอย่าคิดไปถึงขนาดนั้นนะคะ คือหนูพูดเนี่ยหนูพูดธรรมะหนูไม่ได้พูดสองแง่สองง่าม อย่าตีแบบนั้นสิคะ ถ้าจิตใจคนเราอ่ะ มีเงินก็มีทองนึกออกไหมคะ มีมีข้าวก็มีน้ำประมาณนี้นะ ใช้ภาษายังไม่ชัดขอโทษด้วยนะคะ เด็กหัดใหม่ ก็ จะคุยเรื่อง การเดินทางของพุทธน้อยนะคะ ต้องทำอะไรบ้างปฏิบัติอย่างไรบ้าง นะคะ คนที่ปฏิบัติธรรมทุกคนนะคะ ก็ใช้ฉายาพุทธน้อยนะ น่ารักดี ก็การปฏิบัติธรรมก็ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนแล้วเราจะรู้สึกว่าเราปฏิบัติไม่ก้าวหน้า นะคะ ระหว่างการปฏิบัติพุทธสอนว่า อย่าเชื่อใครง่ายๆ แม้นพบพ่อระหว่างทาง เวลาปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วพบพ่อระหว่างทาง จงอย่าเชื่อเขาว่าเขาเป็นพ่อของเรานะคะ จนกว่าเราจะพิสูจน์ได้นะคะ นี่คือพุทธสอนเอาไว้ ถามว่าหลักเกณฑ์การปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านมีหลักการหลักเกณฑ์อะไร พระองค์บอกว่าเราไม่มีหลักการเราไม่มีหลักเกณฑ์อะไรทั้งนั้น ที่เราปฏิบัติมาถึงขนาดนี้คือประสบการณ์ล้วนๆ ประสบการณ์ล้วนๆนะคะ ที่พุทธะบอกที่พุทธะเล่านะคะ ก็ ถามว่า ระหว่างการปฏิบัตินะคะ จะมีสิ่งที่ ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ทั้งกายหยาบและกายละเอียดก็จะมาเข้ามาขอความช่วยเหลือเขาเห็นว่าเออเรามีแสงบุญนะ พอแสงบุญปรากฏขึ้นจากการปฏิบัติธรรมและสวดมนต์นะคะ ตัวเราจะมีแสง พอมีแสงอ่ะเหมือน เวลากลางคืนนึกออกไหมคะ แล้วมันมีอยู่ที่หนึ่ง มีแสงไฟ คนที่เดินทางมานะคะ เดินทางมาในทางมืดๆน่ะ เหมือนคนเดินในป่าหรือว่าหลงทางมานะคะ ก็อยากเห็นแสงแต่มันมืดไงคะ พอมันมืดแล้วทำยังไง พอมันมืดแล้วก็ ก็พยายามจะมองหาแสงหาทาง ก็มาเจอแสงไฟนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นในนิทานก็จะเป็นกระท่อม กระท่อมหลังนึง มีแสงไฟก็เข้าไป แต่ในกระท่อมนั้นน่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าปลอดภัยดีไหม จะเป็นกระท่อมที่เป็นภาพลวงตาไหม หรือว่าจะเป็นกระท่อมที่อบอุ่นนะคะ เราก็ไม่รู้ หรือว่าข้างหน้าเนี่ย ขอสมมติอะ ยกตัวอย่างเอาสมัยใหม่หน่อย พอสมัยเก่าเดี๋ยวโอ้โหเธอจังเลยเธอ อ่า สมัยใหม่ ก็เป็นรถ สมมติว่ามีคนขับรถไป แล้วหลงทางนึกออกไหมคะ พอหลงทางเกิดอะไรขึ้น มืดค่ะ มืดระหว่างทาง แล้วหลงเข้าไปในป่าลึก ป่าอีกแล้ว ออกไปถนนสายหนึ่งที่ไม่มีไฟฟ้าเลย นึกออกไหมคะ แล้วมันมืด แล้ววันนั้นมันเป็นข้างแรม ข้างแรมเดือนไม่หงายนะคะ ก็ทำให้มองไม่เห็น แล้วรถเสีย รถเสียระหว่างทาง จอดอยู่ ต้องการแสงสว่าง ต้องการไฟฉาย แต่ก็ไม่มีไฟฉาย โทรศัพท์แบตหมดอีก อ่า อันเนี้ยค่ะ ถามว่าคุณลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้น คุณกลัวอะไรบ้าง หนึ่ง แน่ๆเลย คนเรากลัวผี นะคะ มาก่อนเลยอันดับแรก สำหรับคนกลัว สอง กลัวอันตรายจากสัตว์ สัตว์จะเป็นงูเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ สาม กลัวคน กลัวคน ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะกลัวว่าจะโดนฉุดไปข่มขืน เอาชัดๆเลยนะคะ หรือกลัวคนที่จะมาปล้น นะคะ ถ้าเราไม่ทำอะไรใครไว้ ใครก็จะทำอะไรเราได้ อ่ะ ไปพุทธะน้อยเลยดีกว่า ง่ายๆ เมื่อการปฏิบัติธรรมเกิดแสงสว่างขึ้นเหมือนคนมีไฟฉายอ่ะ เขาต้องการไฟฉาย เขาก็พยายามมองหา ร้องขอ พอเขาเห็นแสงไกลๆ หรือเขาแบบพยายามตะโกน อ่า รถเสียอยู่ตรงนี้มันมืด เขาก็พยายามตะโกน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ก็ตะโกนพยายามให้เสียงดังที่สุด ตะโกนขอความช่วยเหลือว่ารถฉันเสียอยู่ตรงนี้มันมืดมากเลย โทรศัพท์ฉันก็แบตหมด ไฟฉายฉันก็ไม่มี น้ำฉันก็ไม่มีเอามาเลย ฉันหิวมากเลย หิวน้ำมากเลย เออ ใครอยู่แถวนี้บ้างคะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันหน่อย ประมาณนี้นะคะ อ่า ขอโทษนะคะ เป็นแบบนี้จริงๆตัวหนู แล้วก็ พอมีแสงไฟมาช่วยส่องให้ นะคะ เมื่อคนนั้นน่ะ เขาได้ยิน เหมือนผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาจะมีแสงในตัว เมื่อกายทิพย์กายหยาบเรียกขอความช่วยเหลือ ถ้าเขามีจิตเมตตา พร้อมที่จะให้ เขาก็จะไปช่วย นะคะ แล้วมันมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ จะใช้คำว่ากรรมก็ถูก ใช้บุญก็ถูก ถูกนะ ไม่มีใครผิดหรอกค่ะ ถูกกันทุกคน แล้วก็ อืม เมื่อ มีคนได้ยิน เขาก็อยากจะช่วย เขาก็หยิบไฟฉายมาสองกระบอก นึกออกไหมคะ หยิบไฟฉายมาสองกระบอก กระบอกที่หนึ่งเอาไว้สำหรับตัวเอง กระบอกที่สองเอาไปช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ อันนี้คือความพร้อมนะคะ ถ้าเอาไฟฉายมาหนึ่งกระบอก คุณไม่มีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือ คุณต้องมีไฟฉายสองกระบอกเพื่อตัวคุณเอง และเวลาเดินทางกลับ คุณจะได้มีไฟฉายกลับไม่มองเห็นทางนึกออกไหมคะ แต่ถ้าคุณไม่มีไฟฉาย คุณมีกระบอกเดียวแล้วคุณให้เขายืม เกิดอะไรขึ้น คุณกลับมาคุณกลับแบบมืดๆ คุณจะไม่มีทางกลับ คุณจะกลับแบบมืดๆ อาจจะเดินตกข้างถนนไป หรือเดินไปชนไม้ ชนต้นไม้ หรือเดินไปเหยียบงูได้ อันนี้คือถ้าไม่มีไฟฉายสำหรับติดตัวนะคะ เปรียบเทียบง่ายๆ อ่า การปฏิบัติธรรมเป็นแบบนี้ อ่า ก็เหมือนพระโพธิสัตว์ท่านหนึ่งองค์หนึ่งนะคะ ท่านไปเห็นหนูที่กำลังจะโดนนกอ่ะ นกมันจะกินนึกออกไหมคะ นกมันกำลังจะกินหนู แต่พระโพธิสัตว์ท่านเห็นว่าหนูตัวเนี้ยยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ไม่ให้เป็นกรรมต่อนก ท่านก็เลยขอนกว่า อย่ากินหนูตัวนี้ได้ไหม เราขอ ท่านต้องการอะไรเราจะให้ นกก็บอกว่าจะมีอะไรมาให้เรา ตัวท่านเองยังต้องเดินขอแบบขออาหารเลยประมาณนี้นะคะ นกก็ดูถูกพระโพธิสัตว์ อ่า พระโพธิสัตว์ท่านนั้นก็บอกว่าขอเถอะ เราขอหนูตัวนี้ ท่านจะเอาอะไรเราก็ยอม นกเจ้าเล่ห์ค่ะ แต่ไม่ได้เจ้าเล่ห์อย่างเดียวนะคะ ใจบุญด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เขาจะใจบุญน่ะ เขามีนิสัยสันดานเป็นอย่างไรมาฟังนะคะ เขาก็พูดกับพระโพธิสัตว์ว่า ถ้าท่านอยากได้หนูตัวนี้นะ ท่านก็เฉือนเนื้อของท่านมา มาแลกกับหนูตัวนี้ แต่ต้องเอาให้เท่ากับน้ำหนักของหนู พระโพธิสัตว์ก็ยอมเฉือนเนื้อตัวเองนะคะ เลือดก็ไหลนะคะ เฉือนเนื้อ พยายามให้เท่าตัวหนูมากที่สุด น้ำหนักเกินไปนิดนึง เจ้านกบอกว่าเราไม่เอา เพราะว่าเราต้องการแค่น้ำหนักหนูนี่มันเกินเยอะเกิน เรารับไม่ได้ อ่า พระโพธิสัตว์ก็เฉือนใหม่อีก พอเฉือนใหม่อีกก็ยังไม่ได้อีกนะคะ น้ำหนักเกินอีก เกินไปนิดเดียว นิดเดียวก็ไม่เอา โอ้โห เจ้านกนี่มันมีกิโลนะ มันเก่ง พระโพธิสัตว์ก็เฉือนใหม่ เฉือนอีกให้เล็กลง เจ้านก เจ้านกบอก เนื้อของท่านเล็กเกินไป ขาดไปอีก พระโพธิสัตว์ก็เฉือนไปเรื่อยๆค่ะ เฉือนจนเนื้อจะหมดตัวละ เลือดก็ไหลอยู่อย่างนั้น ท่านก็ยอม ยอมที่จะสละเนื้อ ยอมที่จะเจ็บเพื่อหนูตัวนี้ น่าจะมีอะไรกันกับหนูตัวนี้นึกออกไหมคะ อืม เจ้านกก็เห็นว่าพระโพธิสัตว์ท่านเฉือนเนื้อจนจนไม่มีจะเฉือนแล้ว นกก็เลยเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ก็ถามออกมาว่าทำไมหนูตัวแค่นี้ท่านต้องสละชีวิตสละเลือดเลือดเนื้อขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมท่านถึงได้มีเมตตาขนาดนี้ เออเจ้านกก็ว่า เจ้านกก็เลยแบบเห็นในความรักของพระโพธิสัตว์ที่มีกับเจ้าหนูตัวนี้ ซึ่งมันไม่น่าจะช่วยขนาดนี้ อ่าด้วยความเมตตาหรือด้วยความที่ว่ามีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ อาจจะมีทั้งบุญทั้งกรรมต่อกันก็ได้นะคะ ก็มองให้มันเป็นธรรมะไป เอ่อแล้วก็ เจ้านกก็เลยบอก เห็นในความเสียสละ จริงใจมั่นคง ต่อเจ้าหนูตัวนี้ นกเปลี่ยนใจค่ะ นกกราบขออโหสิกรรมพระโพธิสัตว์ แล้วบอกเชิญท่านเก็บเนื้อของท่านกลับไปเถอะ เราไม่เอาแล้วเราไม่กินแล้ว ขออโหสิกรรมให้เราด้วย นกพูดคำนี้ พระโพธิสัตว์อะค่ะท่านก็มีฤทธิ์ปาฏิหาริย์ ท่านก็รวบรวมเนื้อของท่าน ประกอบเข้ากับในร่างกายเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีเชื้อโรคไม่มีเศษกรวดเศษทรายนะคะที่จะมาติดในเนื้อท่านก็คืนสภาพเดิม ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระโพธิสัตว์นะคะ อันนี้ผู้ปฏิบัติจะรู้นะคะเหมือนฤาษี เหมือนชีปะขาวที่เขาสามารถอยู่ได้เป็นหมื่นหมื่นปีโดยที่ไม่น่าไม่ไม่เสียชีวิตนะคะเขาจะมีอายุยืนยาวเป็นหมื่นปี มีใครเคยพบท่านบ้างนะคะคนนั้นคงมีบุญมหาศาล แต่ท่านเหล่านั้นเขาคงไม่ออกมาพบง่ายๆถ้าไม่มีบุญนะคะแต่ถ้าคนที่มีบุญน่ะจะได้พบ ชีปะขาวหรือว่าท่านฤาษีที่มีอายุเป็นหมื่นปีสองหมื่นปีนะคะก็จะได้พบท่านนะคะ โอเคโชคดี มีความสุขคิดได้คิดไว้ได้กำไรชีวิตสวัสดีค่ะ